ครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับผมคุณนิ้งอีซูนะครับ รถหล่อๆเตรียมส่งมอบอีกคันก็ต้องเอามาให้ชมกันก่อนครับคราวนี้เป็นถึงเวลาของรุ่น Z นะครับ ตัวยกสูง Highlander ครับ ขาวอวบตัวนี้นะครับ จัดทรงยีราฟหล่อๆที่ร้านน้ากมลเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพาชมครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง ด้านหน้าครับ ถ้าจะให้รถหล่อๆครับยีราฟแคะก็ขาดไม่ได้ครับกับชิ้นฝาคาร์บอนตรงนี้ครับ ทรง A ของน้ากมลครับ เค เอ็ม เงาเงาครับล้อที่มาใส่กับยีราฟแคะลำนี้นะครับ เป็นล้อของเลนโซ่ครับ แต่ว่าล้อเนี่ยเป็นตัวหลบเบรกนะครับ ดี วัน เอฟ ซี ครับตัวตัวใหม่นะ อันนี้คือลองอะแดปเตอร์ออกมาจาก หก ออกมาเป็น ห้า นะครับ แล้วก็ยางที่ใช้ก็เป็นของเลนโซ่ด้วยเหมือนกันนะครับ เป็น ดี วัน เอส พี ครับ ตัวยางเนี่ยแก้มยาง สองห้าห้า ห้าสิบห้า นะครับ ขอบ สิบแปด แล้วก็โหลดลงไป สอง นิ้วส่วนด้านหลังนะครับก็ย้ายแหนบนะครับ แล้วก็ดัดให้นุ่มลงครับ ลงไปด้วยกัน สี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ขอบตัวถ้าเป็น ห้า ก้านเนี่ยลึกมากเลยนะครับเนี่ยฮะเต็มฝ่ามือเลยนะครับ ดี วัน เอฟ ซี ครับตัวนี้เวอร์ชั่นสองหล่อๆครับด้านท้ายหล่อๆครับ เติมมาด้วยท่อก่อนเลยครับ ท่อเสียงว่าพ่อครับ งานน้า เค เอ็ม ออกด้านปลายนะครับทำพ่นลุ้งออกมาสวยๆเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับเนี่ยตัวปิดท้ายครับชิ้นนี้งานของน้าครับ สีขาวมุกเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีเพี้ยนเลยนะครับลำนี้ครับลูกค้าบอกว่าไม่อยากร้อนก็ต้องฟิล์มเซรามิกครับ ตัวนี้ของทางอีซูเราเนี่ยให้อย่างดีเลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านในครับยังมีของเล่นครับ ก็อาจจะไว้ดูมั่งสวยๆครับ ว่ามีวัดบูธนะครับ หน้าน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวดิฟฟี่ครับ จอ แซด ดี ครับ แต่งเสริมหล่อๆกับยีราฟแคะลำนี้ด้วย ครับต้องขอขอบคุณเจ้าของรถนะครับ คุณสุกัญญาแล้วก็แฟนนะครับที่ให้ผมได้เอารถไปแต่งหล่อๆอย่างนี้ให้นะครับ ที่ร้านกมลการยางครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ดูอยู่สนใจอยากได้รถแต่งอย่างนี้นะครับ ก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ผมคุณนิ้งนะครับ ยินดีเอารถไปจัดทรงหล่อๆอย่างนี้มาให้นะครับ ส่งมอบถึงบ้านด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีรถลำหน้าแต่งหล่อๆเดี๋ยวจัดมาให้ชมกันอีก ไว้เจอกันใหม่ลำหน้าครับ สวัสดีครับ